หลังจากที่น้องๆ Academy สายชิวนะครับผมได้ฝึกหนักมาหลายวันแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะพาไปลดความกดดันกันหน่อยนะครับผมด้วยการไปเที่ยวชิวๆกับทริปชิวๆนะครับผมทริปนี้มีชื่อว่าทริปควยไม่ล้างถอกหมดปลายเราจะให้ทุกคนนะครับผมได้พักผ่อนจากการฝึกหนักมาหลายวันนะครับผมหลังจากนี้แล้วนะครับผมเราจะได้รู้แล้วนะครับผมว่าใครผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายนะครับผมไปเจอกันในรอบ semi-final นะครับผมคนนี้นะครับผมน้องนานะครับผมทำเวลาได้ดีที่สุดในรอบแรกนะครับผมและนี่ก็คือใบการันตีจากสน.เมืองบุรีรัมย์นะครับผมว่าน้องเขาขับได้เวลาดีจริงๆครับผมน้องนาก็บอกผมว่าจะเอาใบนี้แหละครับผมไปมอบเป็นของขวัญให้พ่อกับแม่ครับผมพ่อแม่คงจะภูมิใจในลูกคนนี้มากๆเลยนะครับและใครเชียร์ใครครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม
ครับ เต็มถังเลย โอ้โห สบายจริงๆอ้วนเอ้ยหนักรถกูอีก หลับสบายแท้มึงนี่ ดิ เฮ้ย มา พอได้แล้วมันนอนทำไมเขาจะไปออกทริปกันนอนในรถทำไมนี่ ออกมา
เหนื่อยพี่
มัน พี่จะต้องรถไปขนของอีกไม่ต้องไปหรอก
คนอะไร
ไม่ต้องไปมันรถมันเต็มเดี๋ยวมันพี่พวก น้องๆพี่ต้องรับน้องอีก ไม่ต้องไปหรอกลงนี่แหละ มา เบามา
โอ้โหถ่ายคลิปอีกแล้ว
ออกมา
อะไรพี่
<laughs> มันเกะกะรถมันแคบ
ไปไหน
พี่จะไปเที่ยวห้วยละไซเองไม่ไปกับพวกไอเนี่ย ไอเด็กขับเองไม่ต้องไปหรอก
แค่ไปส่งผมอยู่บ้านก่อนก็ไม่ได้โน่
ลงนี่แหละพี่ต้องไปต่อเลยมันไม่ได้ผ่านทางบ้านปอไง ออกมาออกมาออกมา ไหนกระเป๋ามานี่ถือช่วยโอ้
ให้ผมนั่งเก็บกลับดิ
เกะกะ
อูไปส่งกันก่อนก็ได้พี่เอ
มันมีแก๊ปอยู่มั้ง้เธอนี่
ย โอ้ใจร้ายพูด
ลงมาเร็วๆ ไปคุณเด้อ ไป
พี่ไปไหน
พี่ไปห้วยละไซ
โอ้แม่ไปส่งบ้านก็ไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนเลยทำรถให้พี่หมดคืนเลยนะนี่
ไม่มัน รถมันเต็มไงไม่พอ ถ้าไปเราค่อยเอางี้เดี๋ยวพี่ โทรบอกแก๊ปพวกอะไรให้ไงตอนนี้แหละ
โอ้ทำบาปกันพูด
<laughs> เสียเวลาไปไปเด้อมีอะไรค่อยโทรหา
บางคนก็สงสัยว่าไล่ลมจริงหรือเปล่า
จริง
พี่
หารถ
แค่ไปส่งผมอยู่บ้านยังไปส่งไม่ได้เลยโอ้โห
มันรีบพี่ไม่ได้ผ่านทางนู้นพี่ออกไปเลยเสียเวลา ไปเด้อ
โอ
ไปตั้งแพ้ง
ไม่ถึง5 โลนี่นะ
โชคดี เนี่ยมีรถเมล์มาไม่รถเมล์ผ่านอยู่ไป
เอ็ด
ไป
โอ้
<laughs> ไปเลย ไป
ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยละไซจังหวัดสุรินทร์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในเมืองนะครับผมส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่เขาอยู่ใกล้เท่านั้นครับผมเขาก็จะไปรออยู่ที่จุดนัดหมายเลยนะครับผมเส้นทางจากบุรีรัมย์ครับผมไปที่ห้วยละไซนะครับผมก็ประมาณ40 กิโลเมตรนะครับผมก็ไม่ไกลเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงที่อ่างเก็บน้ำห้วยละไซแล้วนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับผมร้อนมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับร้อนไม่เท่าไหร่นะครับผมยังแถมมาโชคร้ายอีกครับทุกคนเพราะว่าแพที่รองรับนักท่องเที่ยวนะครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับผมเพราะว่าคนมาเยอะมากๆเลยนะครับแพจะว่างอีกทีครับผมก็ประมาณอีก2 ชั่วโมงเลยครับผมที่หลังนะครับผมใครที่จะมาเที่ยวนะครับผมช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับผมให้โทรจองแพไว้ก่อนนะครับผมไม่งั้นจะเป็นแบบพวกเรานะครับผม
ไอ้เราแม่งแพเต็มว่ะ แพเต็มไม่มีที่นั่งเลย น้อง ได้กลับดอกพี่ว่า เอาไงดี พวกเองได้ลองหายังได้ลองขี่หายัง
อ๋อบน3-4 รอบแล้วครับจะเขาจะตีอยู่แล้ว
โอ้โห ไอ้มันเต็มนี่ตลอดนี่พี่เสาร์อาทิตย์
ไม่เสาร์อาทิตย์ครับเสาร์อาทิตย์
อ๋อ หายแล้วเว้ยลองหาทางนู้นดูก่อนไหมพี่ลองพาไปหามันต้องได้เหรอวะ เราก็ได้แพ้แล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีกิจกรรมให้เล่นเว้ย นี่เลยเราใคร
ผมอยากติดต่อพี่
เดี๋ยวเล่นไอ้นี่ไอ้ลากนะ ที่ไม่ใช่บันหน้าโบ๊ทนะ ไม่ใช่กล้วยไอ้ที่สี่เหลี่ยมเราเล่นเอาไว้
เรือโซฟา
เออ
โซฟา
แล้วถ้าใครแบบ
skimboard ลาก
ตีลังกา
นะ
เนี่ยไปเต็มที่อยากกินอะไรจัดเลย วันนี้งบ 10,000 บาท เอ้ย เอาเลยเอาเลยใครจะขี่เจ็ตขี่อะไร เดี๋ยวเล่นนี้เสร็จเดี๋ยวพาไประเบิดความมันกับนี่เหรอ
เอาไป
มอเตอร์คอร์เลยเฮ้ยพานจัดเลยเอา
กระเป๋าเราอยู่ในรถอ่ะนี่ค่ะ
Trong thế gian em là tất cả. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ yêu em hoài kể từ đây đến ngàn sau. Dù cho sóng gió ngàn nào tình anh luôn mãi dâng cao, như là thuyền lớn sẽ mãi mãi không cạn khô. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ luôn chung tình chỉ mình em chẳng cần ai. Ngày mai đời có đổi thay, lời anh hứa chẳng phôi phai, em đừng hờn.
เล่นมวยทะเลให้ยืนบนนั้นห้ามแต่ว่าไม่ต้องต่อยกันให้ใช้ตีนน่ะ ให้ขยับให้เป็นตัวอย่างแล้วให้น้องๆแข่งกันเราต้องเอาน้ำหนักเท่ากันเอา 1 2 3เอาเลย เฮ้ยเฮ้ยแอดออนชนะ เฮ้ย เอาต้องคัดน้ำหนักคัดน้ำหนัก เฮ้ยสุดนะครับโอ้สุดนะครับ เห็นไหม เออไปยังสองสามเอาเลยเอาเร็ว เร็ว เฮ้ยนายเร็วนะเฮ้ยไอ้นะไอ้นะ ขอแรงๆดิ ได้แรงๆกระทืบได้เลย เฮ้ย โอ้สุดยอดว่ะ ได้หมดได้แต่ว่าห้ามโดนตัวกันนะได้หมดเอาคนต่อไปมาขอลองเฮ้ยป๋อเฮ้ยเอ็งระดับโปห้ามโดนตัวเฮ้ยป๋องอย่าอ่อนเลยป๋อง เฮ้ยอย่าผลักกัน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 ห้ามโดนตัวกัน ใช้ตีนกระทืบได้ เฮ้ยป๋อเอ้ยโอ้เสียเงินเลยกู โอ้5-2 เอ้ย เอา
มาเกมลงมา
ไม่เป็นไรมันอยู่ที่ทิศหนึ่งสองสามเหมือนไก่ตีเอาเอ้ยหัวฟาด เอาดัน เอ้ยโอ้ยอย่างนี้คนน้ำหนักเยอะก็ได้เปรียบเลย เฮ้ยเผื่อหลอกล่อไงเวลาดันมาเราหลบได้ไง เอาใครอยากเจอเอา
เออต้องยืนไอ้นี่น้อยยืน
เอาเต้นพี่ยืนเต้น
เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืมเพราะว่าเขาโดนแค่มันปิดแต่แล้วเมื่อคืนแม้เขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืน
เอาไอ้นะไอ้บอย เขาเอามาให้เราเล่น
วิ่งไปเลย เฮ้ยบ๊ายบายเลยบ๊ายบายกล้องเลยบ๊ายบายกล้อง โอ้เอาแรงเลย
มีรอยมีรอย
ตอนกลับเราจะมีคลิปวัดใจก่อนนะครับผมทุกคน คือวันนี้พาทำอะไรไว้
วันนี้พามาโดดเนินติดเตี่ยมันเป็นเนินเอนดูโรมันไม่ใช่แบบเนินมอเตอร์คอร์สจ๋าเลย
เขาจะได้รู้จากอะไรคือสุดทุกวงการ
ใช่
ไอ้ต่อไปเมื่อกี้เราไปลองแดกกันแล้ว ไล่เบาไล่เบา
เฮ้ยไล่เบาดิเฮ้ย ไล่เบาดิ
เอางี้ดีกว่าขี่แบบไหนใครจะลองใคร อันนี้คลิปวัดใจ ใจไหมเนี่ย
นี่มันเซียนหลายรอบ
เตี้ยเนี่ยเอาอย่างงี้เอาขี่ด่วนว่าจะขี่แบบไหนเอาแบบขี่ว่าเอาลายไหนให้น้องๆดู ตามลายเลยเอาพื้นฐานก่อนพื้นฐานเด้อ ใครต่อคิวจะดูให้ทำตามเด้อ ไปแล้วไปแล้วโอ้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  ไปคนแรก
ให้เลือกเลยคันนี้น่าจะเหมาะสุด
อันไหนก็ได้ เอา ลงไปเลยแหละลงไปไหนไงกันลงไปเลย เสียวแล้วเบรกจริงเลยเบรกจริงเบรกจริง
แต่มันมีอีกหลุมหนึ่งนะพี่
ไหน
หลุมตรงที่จำหลุมในที่ไอโฟนมันล้้มได้ไหมคันเนี้ย
โอ
หรือแต่ออย
เอื้อเลยตายเลย
หรือแต่ออย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้โอ้ย
เออ
ยังลอย
ได้
เฮ้ยได้คนนี้ได้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวพาไปลงหลุมพี่
I don't wanna break down, always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking
ยืน
ยืนยืนเด้อ
I just wanna be the
ลงก่อน
เออ
I don't know if I'm okay or insane now.
ครับ แต่มันก็ยืนตลอดเลยนะ
Days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight.
ไม่ใส่เกียร์
Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride.
<laughs> ไม่ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย
My fate and
นะ
หน้าลงเลย
tell me who I am.
โอ้ ไป เบาๆพอเบาๆพอ
หาเที่ยวไม่ถึงอ่ะ
ก็นะถูกต้องแล้วเอาขี่
ขี่ได้ทุกคน
เล่นก่อนเอา เบาๆไหลลงไปก่อนถ้าก็ได้
เกียร์ยังไงพี่
ยืนเวลา
เวลา
จะลงหรือจะอะไรยืนไว้ก่อน
เกียร์ธรรมดาเลย
ใช่อันเนี้ย
สองก่อนก็ได้
สองก่อนก็ได้ขี่เกียร์สองก่อน
หนึ่งแล้วก็สองอ่ะ
งัดขึ้น
หนึ่งมาก่อนดิ
สตาร์ท หนึ่ง
เอาละนี่ถือว่ามันพ่วงกันได้แล้วแดกกับขี่นี่เลยทรงท่าแบบการกดเนี่ยเหมือนกันแล้วเนี่ย เอา ลงไปก่อนก็ได้เอาขี่มือหนึ่งไปก็ได้เบาๆหนึ่งก็ได้เบาๆไปเลย อย่าดับพี่เอาโอ้โห เราจะให้น้องๆครับผมได้รับประสบการณ์นะครับผมก่อนที่จะถึงวันคัดจริงนะครับผม
Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand.
ได้
Never give up, that was
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นทริปชิวๆนะครับผมก่อนที่จะแข่งขันจริงนะครับผมก็ให้น้องๆแบบว่ามาปลดปล่อย
แล้วก็วัดใจตอนจบ
ความกดดัน เมื่อกี้ไปแล้วแบบเสืออ้วน <laughs> โอ้คลิปกูจะจบแบบไม่เหลืองอยู่แล้ว
พี่ถ้า
เสืออ้วนไม่ช่วยเลยพี่
มันท่าเดียวกันกับไอ้บุญรอดเลยนะ
ถ้าเหมือนกันเลยบุญรอดอย่างเงี้ยเลย
เหมือนกันเลยข้างบ้านนะ
อันจะแข่งขันจริงครับผมก็รอบต่อไปก็จะเป็นการแข่งจริงนะครับผมสำหรับใครที่ลงแข่งก็ใครเวลาที่ดีสุดนะครับผมทำเวลาได้ เร็วที่สุดนะครับผมก็จะผ่านเข้ารอบเราจะคัด60ฟุตก่อนเราเอาแค่10คน 10คนนี้ก็จะมาเจอกันอีก แต่เราจะคัดทีละรอบนะครับผมก็ก่อนจะมาเจอกันคัดในสนามช้างอีกแล้วก็จะไปเจอครูฝึกเขาตอนนี้เขารออยู่รู้ยังว่าใครรออยู่ตอนนี้
อาร์มระยอง
อาร์มระยองแล้วอีกคนนึงรู้ยัง นะโมนี่เขาดูคลิปเราเขาบอกว่า เดี๋ยวใครแบบว่าเซียนคัดเท้าจริงเดี๋ยวมาเจออาจารย์นโม อันนี้คือแบบระดับคลาสเอประเทศไทย คัดเท้าเลยนะครับผมเทพจริงๆว่าทุกคนเดี๋ยวเต็มที่ครับสู้ๆนะครับผมก็ให้กำลังใจถ้าใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ครับผมไปสำหรับคลิปนี้ก็กลับไปพักผ่อนแล้วเหนื่อยกันแล้วนะ ใครผ่านเข้ารอบเดี๋ยวไปเที่ยวกรุงเทพต่อ
ไปสวัสดีมุนเกี่ยว
เอาเดี๋ยวลาเป็นภาษาบ้านๆนะเอา
มาเด้อฮอบเทียนเนอร์บัด เงามาได้กระแวะมาบีมกี้นะครับ
เย้ เอาอะไรก็แวะมาบีมกี้นะครับผมเอ้ยเป็นฟังง่ายแต่ว่าไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม